สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการให้ช่องดาวเทียมของกล่อง INFOSAT Zimple Box สาม Premium แล้วก็ INFOSAT Zimple Box สี่ Premium ซึ่งหลังจาก OTA เป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด ของทีวีลาวแล้วจะดูไม่ได้หลายช่อง ผมจะแนะนำวิธีการในการแก้ปัญหาเพื่อให้กลับมาดูได้ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่กำลังดูอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ เป็นกล่อง INFOSAT Zimple Box สาม ทีวีลาวในระบบ C Band นะครับ เป็นกล่อง เอส ดี นะครับ Standard Definition นะครับ ตอนนี้ทีวีลาวไม่ได้ส่งในระบบ เอส ดี เลยนะครับ แต่ส่งในระบบ เอช ดี แทนนะครับ High Definition นะครับ ถ้าท่านต้องการดูทีวีลาวลาวสตาร์นะครับ ต้องซื้อกล่อง เอช ดี นะครับ ถึงจะดูได้ แต่ถ้าจะเป็นกล่อง เอส ดี Standard Definition เนี่ยไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ ตอนนี้ช่อง แอล เอ็น ที วี ก็ดูไม่ได้นะครับ ไม่ส่งแล้วนะครับ เอ็ม วี ลาวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวสักครู่ค่อยดูว่าว่าเขาเขาเขายังส่งอยู่หรือเปล่าครับ ช่อง ห้า ตอนนี้ดูได้นะครับ ทีนี้ผมจะกดเป็นหน้าจอเต็มไปก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นทีวีลาว INFOSAT Zimple Box สาม ทีวีลาวระบบ เอส ดี นะครับ ระบบ C Band กล่อง เอส ดี ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชันสิบหก อยู่นะครับ ยังดูได้อยู่นะครับ แต่หลังจากที่ได้ทำการ OTA แล้วเป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด จะดูไม่ได้หลายช่องนะครับ ตอนนี้ผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าดูได้ช่องปกติจะดูได้อยู่นะครับ ช่องรัฐสภาก็ดูได้นะครับสาม Family ไม่ส่งแล้วนะครับ เอ็ม คอตัวเลขก็ไม่ส่งแล้วนะครับ ที เอ็น เอ็น สิบหก ดูได้นะครับ New สิบแปด ไม่ได้นะครับ Voice ดูได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะดูได้นะครับ คราวนี้ผมจะลองแสดงวิธีการ OTA ให้เป็นเวอร์ชั่น สิบเจ็ด แล้วจะดูว่าจะยังดูได้อยู่หรือเปล่าครับ ผมกดกดออกไปก่อนนะครับ กดเมนูนะครับ ไปที่ไปดูที่การตั้งค่า OTA ก่อนนะครับ รหัส ศูนย์ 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 ตอนนี้ความถี่ OTA ของระบบ C Band ของกล่อง INFOSAT Zimple Box สาม กับ Zimple Zimple Box สี่ นะครับ เป็นความถี่ สามเก้าสองศูนย์ Symbol Rate สามหมื่น นะครับ OTA PID สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับขั้วการรับแนวนอนนะครับ ผมจะออกไปก่อนนะครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ หาคำว่าอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันสิบหก นะครับผมจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด ซึ่งบางท่านที่อยู่ที่ประเทศลาวก็คงโดนอัปเกรดโดยอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ก็อาจทำให้ดูไม่ได้ ผมจะแสดงวิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมกดโอเคครับ เพื่อให้เริ่มทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ รหัส ศูนย์ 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 ขยับลงมาข้างล่างนะครับ ไปที่เริ่มนะครับ เห็นแถบเหลืองอยู่ที่เริ่มนะครับ กดโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่ OTA เป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด แล้วจะทำให้ดูไม่ได้หลายช่อง คราวนี้ทำให้ก็มี สอง วิธีนะครับ ที่จะทำให้ดูได้ก็คือต้องนำกล่องกำลังเริ่มทำการ OTA นะครับ ตอนนี้ จากเวอร์ชันสิบหก เป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด นะครับ หลังจาก OTA แล้วถ้าดูไม่ได้ก็มี สอง วิธีนะครับ คือต้องนำกล่องไปให้ช่างเขาอัปเกรดซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ไทยทางพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ คือในระบบ C Band ก็คือเป็นกล่องที่ใช้กับจานตะแกรงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นจานเล็กๆ จานสีต่างๆ ใบเล็กๆนะครับ จานทึบเป็นระบบ เค ยู Band นะครับ นี่กำลังตรวจสัญญา OTA อยู่นะครับบทรอสักครู่นะครับ ถ้าหากว่าเราเอากล่องไปให้ช่างเขาใส่ซอฟต์แวร์ตัวใหม่เข้าไปเป็นซอฟต์แวร์ไทยนี่นะครับ ก็จะอาจจะมีค่าใช้จ่ายร้อยสองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเองได้ก็คงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด นะครับ ผมกดโอเค ตอนนี้ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ดูไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะกดเป็นหน้าจอใหญ่ก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ ผมกด Info เพื่อเพื่อดูสัญญาณนะครับ ตอนนี้สัญญาณมีนะครับ แต่มีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า มีสัญญาณไหม มีครับ แต่ดูไม่ได้นะครับ ทู โฟร์ ยู มีสัญญาณไหม กด Info นะครับ มีครับ แต่ดูไม่ได้นะครับ นี่ก็ดูไม่ได้ครับ ดูไม่ได้เกือบหมดเลยนะครับ เอ็ม วี ลาว ดูได้แค่ เอ็ม วี ลาวช่องเดียวมั้งฮะ เอ็ม วี ลาวส่งที่ความถี่ สามแปดสี่ศูนย์ นะครับ ความถี่ สามแปดสี่ศูนย์ แนวการรับแนวนอนนะครับ symbol rate สามหมื่นนะครับ ส่วนช่องอื่นๆนะครับ ช่อง ห้า ก็ดูไม่ได้นะครับ คราวนี้จะแก้ปัญหายังไงครับ ก็วิธีแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะครับ ไปตั้งค่า OTA ให้ OTA เป็นเวอร์ชันไทยนะครับ ผมจะกดเมนูนะครับ กดเมนูไปหาคำว่าตั้งค่า OTA นะครับ ขยับลงมาให้แถบเหลืองอยู่ที่ตั้งค่า OTA แล้วกดโอเคนะครับ รหัสของกล่อง INFOSAT Zimple Box สาม และ zimple Box สี่ Premium นะครับ คือ ศูนย์ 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 ตอนนี้ความถี่ OTA สามเก้าสองศูนย์ ของไทยของเราเหมือนกันนะครับสำหรับกล่อง INFOSAT Zimple Box สาม และ zimple Box สี่ Premium นะครับ Symbol Rate สามหมื่น เหมือนกันนะครับ แต่ค่า OTA พี ไอ ดี เนี่ยในระบบ C Band นะครับ จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 นะครับ ผมกดโอเคนะครับ กดโอเค ขยับไปใส่ศูนย์นะครับ ศูนย์ แล้วก็ เก้า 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 กดโอเคให้เป็นแถบเหลืองนะครับขั้วการรับแนวนอนถูกต้องนะครับโหลด OTA อัตโนมัติเปิดไว้นะครับ แล้วกดเมนูเพื่อรับค่านะครับ กดอย่างอื่นไม่รับค่านะครับ ต้องกดเมนูอย่างเดียวนะครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ เข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขารับค่าอะไรอย่างครับ กดโอเคนะครับ โอเค รหัส ศูนย์ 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 ตอนนี้ OTA พี ไอ ดี เป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 แล้วนะครับ แสดงว่ารับค่าแล้วนะครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ และหาคำว่าอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ กดโอเคครับ รหัส ศูนย์ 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 ให้แถบเหลืองมาอยู่ที่เริ่มนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่ OTA เป็นเวอร์ชั่นไทยเนี่ยนะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งเก้าแปด นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดในระบบ C Band ของ INFOSAT ระบบ เอส ดี นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สัญญาณใหม่กำลังจะมานะครับกดรอสักครู่นะครับ คิดว่าณเวลานี้คนที่ดูกล่องเวอร์ชั่นทีวีลาวนะครับ น่าจะมีปัญหากันหลายๆบ้านนะครับ ใช้วิธีนี้แก้ไขได้นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ไปให้ช่างใส่ซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ มาเลยครับเห็นไหมครับตรงกลางที่แถบสีน้ำเงินนะครับ เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งเก้าแปด นะครับ ดูซิว่าจะดูได้กี่ช่องนะครับ ตอนนี้ช่องเก้าดูได้แล้วนะครับ ช่องวันดูได้แล้วนะครับ ไทยรัฐดูได้แล้วนะครับ ช่องสามดูได้ครับ อมรินทร์ดูได้ครับ ช่องเจ็ดดูได้ครับ พี พี ที วี ดูได้ครับ ช่องห้าดูได้ไหมครับ ช่องห้าดูได้ครับ ช่องแรกตอนนี้ความถี่ตัวนี้หายไปกับไทยคมห้าแล้วนะครับ ทางระบบก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ความถี่นี้ไม่ได้อยู่กับไทยคมหกนะครับ ช่อง เอ็น บี ที ได้ครับ คือส่วนใหญ่จะได้นะครับ ช่องเนชั่นก็ได้นะครับ ทั้งหมดตอนนี้ช่องที่ระบบเขาเซตมาก็คือ สองร้อยสามสิบเจ็ด ช่องมีดูได้บ้างดูไม่ได้บ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะดูได้นะครับ คราวนี้ผมจะไปดู ผมจะกดไปเป็นหน้าจอเต็มก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ กดเมนูนะครับ ไปดูที่การตั้งค่า OTA นะครับ รหัส ศูนย์ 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 ตอนนี้ความถี่ OTA สามเก้าสองศูนย์ นะครับ Symbol Rate สามหมื่น OTA พี ไอ ดี ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ที่เราใส่เมื่อสักครู่นะครับ ระบบรับไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเป็นเวอร์ชันทีวีไทยเลยนะครับ ผมจะกดออกไปนะครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ตอนนี้ผมจะดูว่ามี สองร้อยสามสิบเจ็ด ช่องเนี่ย มีกี่ transponder ที่ระบบใส่เข้ามานะครับ ผมกดเมนูนะครับ หาคำว่าเพิ่มช่องใหม่นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด transponder นะครับ แต่ว่ามีบาง transponder ไม่ได้ใช้ไปแล้วจะลบทิ้งก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ไม่ลบนะครับ ทีนี้ผมจะจูนเพิ่มนะครับว่าจะดูได้เพิ่มกี่ช่องนะครับ ผมจะกดเมนูออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ดูได้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะจูนใหม่ดูว่าจะดูได้เพิ่มสักกี่ช่องนะครับ ค้นหาอัตโนมัตินะครับ ดูว่าจะมีช่องที่สามารถดูได้เพิ่มนอกเหนือจากที่ระบบเซตไว้ให้เราอีกไหมนะครับ กดโอเคเพื่อค้นหานะครับ ค้นหาทั้งหมดนะครับ ขยับไปที่ค้นหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดตกลงนะครับ หาคำว่าเพิ่มช่องใหม่ ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสาม transponder นะครับ มีสัญญาณบ้างไม่มีบ้างนะครับ ที่ไม่มีสัญญาณส่วนใหญ่ก็จะหายไปกับดาวเทียมไทยคมห้านะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังดูก็คือไทยคมหกนะครับ ข้างบนเนี่ยที่เขียนว่าไทยคม ห้า ซี เนี่ยทางระบบก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อให้เรานะครับ ที่จริงต้องเป็นไทยคมหกนะครับ ระบบ C band จะส่งทางไทยคมหกนะครับ ส่วนระบบ เค ยู band จะส่งทางไทยคมหกแล้วก็ไทยคมแปดนะครับ ผมกดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ตอนนี้ที่จาก สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าก็เพิ่มมาเป็น สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับอ่าสองร้อยเก้าสิบสอง นี่ดูได้นะครับ มีดูได้เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่จูนเพิ่มหลังจากที่ OTA เสร็จเนี่ยจะทำให้ดูไม่ได้หลายช่องนะครับ เพราะว่าระบบไม่ได้ใส่ให้เรานะครับ หวังว่าท่านจะสามารถนำวิธีนี้ไปแก้ปัญหานะครับ ไม่ต้องเอากล่องไปให้ช่างเขาใส่ซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ไทยนะครับ ส่วนถ้าใครจะดูลาวสตาร์ก็ต้องซื้อกล่องระบบ เอช ดี นะครับ High Definition นะครับ ส่วนระบบ Standard เอส ดี ที่ผมกำลังแสดงอยู่นี้ไม่สามารถดูได้นะครับ จะดูได้เฉพาะ เอ็ม วี ลาวนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูว่า เอ็ม วี ลาวอยู่หมายเลขอะไร ช่องนี้ครับกำลังโฆษณาอยู่นะครับ นี่เป็น เอ็น วี ลาวแต่ชื่อไม่ได้ไม่ได้เขียนว่า เอ็น วี ลาวนะครับ เป็นช่อง วี สอง เอช สิบสาม นะครับ ความถี่ สามแปดสี่ศูนย์ symbol rate สามหมื่น นะครับ แนวการรับแนวนอนนะครับ สรุปว่ากล่องดาวเทียมระบบ เอช ดี กล่อง INFOSAT ระบบ เอช ดี นะครับ รับช่องดาวสตาร์ไม่ได้ แต่ว่ารับช่อง เอ็น วี ลาวได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะดูลาวสตาร์ต้องซื้อกล่องระบบ เอช ดี นะครับ High Definition นะครับ กล่องหนึ่งก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทนะครับ สั่งทาง Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ หวังว่าสามารถแก้ปัญหาที่ท่านทีวีหายดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ แก้ไขได้ที่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ